ข้าวทายนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ของย่าพา family วันนี้มาดูย่าผักแกงหน่อไม้นะคะ ย่าพาอันนี้ลูกอะไรคะ
ลูก มะอือ
ลูกหมัก
ลูกมะอื้อ ลูกมะอื้อใส่แกงหน่อไม้
นะคะ ไปดูแกงหน่อไม้ของเรากันเลย
อืมอันนั้นไปล้างมือลูกน้ำล้าง
นี่นะคะ อันนี้ผัก อันนี้หน่อไม้เดือดแล้ว ลืมถ่ายขั้นตอนการอันนั้นให้นะคะ
ที่เราเรียกแกง หมอพูดแต่ว่ามันใหม่ขบวน
ขอโทษด้วยนะคะ
อันน้ำล้าง มือก็ เออ เอามาอื้อหน่อยใส่น้ำ
เอาผักใส่ลงไปเลยนะคะ
เออเอามาอื้อหน่อยใส่ก่อน เออ แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึก ใส่ยอดผักหมึกอื้อ
ปลาหมึกแห้งนะคะ
อืม นี่ก็น่าบึ้งมากเลย อืม จังหน่อยยังจะใส่ผักเนา
ใส่เลย
ฮะ
ใส่เลย
อืมผักเนาใส่
เราไปดูตอนเสร็จเลยนะคะ ผงชูรสแล้วนะคะ
เจ็บมันไม่ได้อ่านน้ำอยู่
ยาจุม
เอ้ย ทำไม
คนๆเลยนะคะ ยาพาซิมนะคะ ซิมก่อนเด้อ ขาดอะไรคะยาพา ขาดอะไรคะ
อร่อยอร่อย เอาน้ำปลาร้าใส่หน่อย
โอ้ ใส่หน่อยได้นี่
อืมใส่หน่อยนึงจัง
ใกล้เสร็จยังคะย่าพา
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
รอดูตอนเสร็จเลยนะคะขอบคุณค่ะ
อืม ออกไปอยู่ไหน
เทเลยนะคะ
แกงปลาหมึก อร่อย มาเด้อมากินแกงหน่อไม้น้ำกัน ได้ละจ่องบวง
สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องปู่ผ่องย่าพาแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ